ข่อยมีเรื่องจะบอกเจ้า
อิหยังล่ะ
ก็จี้หน้าตาข่อยว่าเป็นจังซี่เด้
หาเว้า
โอ้ยอีหลีนี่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 เบิ่งนี่ข่อยรักชายว่ากล้วยข่อยไม่ให้เจ้าเห็น ข่อยไปศัลยกรรม
เด้อ
เป็นไหนเขา
อิหยัง
ตามน้ำตาเป็นจังไหนนะ
ก็เป็นจั่งซั้นล่ะเนาะเขามันเปลี่ยนแปลงได้จั่งใด
มันก็แม่นอยู่มันใหญ่กว่าเก่าบ่
อ๋อใหญ่อยู่ แม่นแล้วบ่ไปนาจักเที่ยเนาะ
ข่อยมีเรื่องที่สารภาพเจ้า
อิหยังเป็นมีเมียน้อยติ
บ่ล่ะ ข่อยบ่มีข่อยฮักเจ้าคนเดียว ข่อยมีเรื่องที่บอกเจ้า
อิหยังล่ะ
ก็จี้หน้าตาข่อยว่าเป็นจังซี่เด้
หาเว้า
โอ้ยอีหลีนี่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 เบิ่งนี่ข่อยรักชายว่ากล้วยข่อยไม่ให้เจ้าเห็น ข่อยไปศัลยกรรม ไปฉีดโอท็อก
ข้อยได้ยินแต่โบท็อก
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ หน้าข่อยเป็นจังได
สมพรมันไหลเยิ้มจั่งซี้ล่ะเนาะ
มึงโจบ้าบ่แม่นนี่ เห็นบ่เนี่ยข่อยเนี่ย
ของข่อยคือกัน
อิหยัง
สวยบ่
เส
เบิ่ง
มันบ่แม่นเจ้าก็เนี่ย บักสมศักดิ์ก็เนี่ย นี่บักสมศักดิ์นักเรียน
ก็ข่อยนี่ล่ะสมศักดิ์น่ะ
ฮะ
สมศักดิ์ เบิ่งหน้าใหม่ดู
เจ้าสมศักดิ์
เออ
เจ้าเป็นผู้ชาย
เออ
ว้า สมศักดิ์
กูนี่ล่ะสมศักดิ์น่ะ
สมศักดิ์
กูนี่ล่ะสมศักดิ์น่ะ
สมศักดิ์